อันนี้แม่ชีมีธรรมะข้อไหนจะถามมาบ้าง ญาติโยมก็รู้หมด ไม่มีอะไรจะถาม มีแต่แม่ชี ขอเชิญถามได้
เออ ก็คิดดีทำดีมาตลอดนะหลวงพ่อ แต่ว่ามันก็ยังมีภาวะอันนั้นอันนี้เข้ามากระทบ วิบากกรรมอะไร
ไม่ไม่ใช่วิบากกรรม เรียกว่าโลกธรรม เรียกว่าโลกธรรม โลกก็คือโลกะ โลก หรือมนุษย์เราเนี่ยแหละ ธรรมก็ธรรมชาติของโลก ธรรมชาติของมนุษย์จะต้องเจริญ ข้อที่ดีก็มี ข้อที่ไม่ดีก็มี และโลกธรรม เราทำดีคิดดีก็เป็นบุญเป็นกุศล เนื่องจาก คิดดี นี่แหละเราก็ทำดีแล้วก็พูดดีก็ได้ผลดีตามธรรมชาติของกรรม จะทำดีแค่ไหน ก็บางครั้งบางคราว มันก็มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิต นะเรียกว่าโลกธรรม ก็เมื่อเจอโลกธรรมดีๆ เราไม่ควรจะลืมตัว ไม่ควรจะลืมตัว ส่วนใหญ่ก็จะลืมตัวไป มี รายได้ก็ดี ก็ชื่อเสียงฐานะตำแหน่งก็ดี คนอื่นก็ชมเชย เราก็มีความสุข ก็ลืมตัวไป อันนี้ก็ไม่ทุกข์ ไม่ควรจะลืมตัว ถ้าเรามีโลกธรรมดีๆเข้ามาในชีวิต มีทรัพย์สมบัติ มีรายได้ สะดวกสบาย เราก็ต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำบุญบ้าง ทำทานบ้าง นั่นแหละ เจอโลกธรรมที่ดี เราก็ต้อง สร้าง ความดีเพิ่มขึ้น นะ เราก็มี บริวาร เพื่อนฝูงชื่อเสียง มากมายยิ่งใหญ่ เราก็ใช้ บริวารที่เรามีชื่อเสียงที่เรามีฐานะตำแหน่งที่เรามีใช้ให้มีประโยชน์แก่ สังคม นะ ก็มีคน จะ ชมเชยเราอย่าไปลืมตัว นะก็ตอนที่เขาชมเชยเราเราก็ ให้เหมาะสมกับ ที่เขาชมเราเราก็ต้องรักษา เกียรติของเรารักษาชื่อเสียงของเรา ก็พยายามให้ทำดี กว่าเก่า นั่นแหละ จะเจอความสุข ก็มีความสุขกายสุขใจ ก็สุขกายสบายใจ จะทำอย่างไรทีนี้อย่าไปลืมตัว เราก็สร้างความดีถ้าไม่สบาย เป็นทุกข์เราก็ไม่มีโอกาส เรามีความสุขกายสุขใจ เราก็ต้อง หมั่นสวดมนต์ นั่งสมาธิเจริญภาวนา และนี่ถือโอกาสที่ดี ก็เราก็พัฒนา จิตใจของเราบุญกุศลของเราบารมีของเราเจริญยิ่งขึ้น ความดีที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดตลอดไป เราก็ต้องเข้าใจว่าเออความดีโลกธรรมที่ดีเกิดขึ้น ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดไป ก็ชั่วคราวชั่วขณะนั่นแหละเดี๋ยวมันก็เสื่อมไปได้ นี่ก็เป็นธรรมชาติของ โลกธรรมธรรมชาติของโลกธรรมชาติของธรรม เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสดี เองทั้งหลายเนี่ย สุขภาพดีก็ไปวัดไปวา รักษาศีลธรรมเจริญภาวนานี่ใช้เวลาให้ถูกต้องนะ บางคนอยากไปไม่สบาย นั่งก็ไม่สบาย เดินก็ไม่ค่อยสบาย ก็พลาดโอกาสไป ถ้าเจอโลกธรรมที่ไม่ดี เป็นไงแบบก็ไม่ต้องเสียใจมันนะ ก็ตอนมีเราก็มีแล้ว ก็ตอน หยุดละ ก็เสื่อมไปมันก็เรื่องธรรมดาก็ชั่วคราวไม่ได้เสื่อมไปตลอดชีวิต นะชั่วคราวชั่วขณะ ก็เราก็ต้องทำใจมันต้องเสียใจอะไรล่ะ ยอมรับสัจธรรมเออสัจธรรม มันเป็นอย่างนี้ ก็ขึ้นมันก็ลง นะเจริญมันก็เสื่อมมันก็เรื่องธรรมดา ก็ บริวารเพื่อนฝูงบางครั้งก็ อาจจะห่างห่างจากเราไปก็ได้ ก็ไม่เห็นเป็นอะไร มีเพื่อนฝูงดี จะสร้างคุณงามความดีก็สนุกดีเป็นบุญยิ่งใหญ่ ถ้า เพื่อนฝูง ห่างจากเราไป ก็ดี ก็ได้มีโอกาส ทำเจริญภาวนาอยู่คนเดียวดีที่สุด เห็นไหมมีเพื่อนดีก็ดีไปอย่างหนึ่งไม่มีเพื่อนคนเดียวมันก็ดีไปอย่างหนึ่ง ก็เรามีโอกาสเวลา ไม่ต้อง ทำ เพื่อ สำหรับคนอื่นสำหรับตัวเอง คนเดียวก็ได้ หรือถ้าเกี่ยวกับชื่อเสียง ถ้าจะเสื่อมไปก็ ก็เรื่องธรรมดาต้องยอมรับ ต้องยอมรับ คนเรา เอ่อ เราจะปิดปากเขาไม่ได้ละ เขาจะ ก็ เขาจะพูดอย่างไรก็เรื่องของเขา นะ เรารู้จักทำจิตทำใจเป็น เขาจะเนินทาเรา ก็ไม่เห็นเป็นอะไร เขาอันที่เขาว่าถ้าจะถูกต้องก็ต้องขอบคุณเขา ขอบคุณเขาที่เขาเตือนสติเรา เราก็ ปรับปรุง เราก็ฟังจากเขาแล้วก็ได้ข้อมูลจากเขาเรามีอะไรบกพร่อง ไม่อย่าคิดว่าฉันเนี่ยดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ นะ แต่ต้องมีคนที่ นินทาเรา ก็เตือนสติเรา เราก็ต้องขอบคุณเขา เราก็ปรับปรุงให้ดีขึ้น ที่เขาว่าไปไม่เหมือน ไม่เป็นตามที่เขาว่า ไม่ต้องเสียใจนะ เออ เราไม่ได้เป็นตามที่เขาบอก เพราะเขาไม่รู้สงสารเขา ก็มีความสงสารเป็นกรุณา เจริญกรุณาก็เป็นพรหมวิหารสี่ก็เป็นบุญเป็นกุศล อย่าไปโกรธเขา ถ้าโกรธเขานั่นแหละ อยู่เฉยๆเป็นอกุศล น่าเป็นอกุศล อันนั้นนะที่คนพูดมาถ้าจริงเราก็ปรับปรุง ถ้านิสัยของเราไป ถ้าไม่จริงก็ปล่อยวาง ขันติบารมีอุเบกขาบารมี การสร้างบารมีนั่นแหละ เพราะเขาเรามีโอกาส บำเพ็ญขันติบารมีอดทน เรามีโอกาสบำเพ็ญอุเบกขาบารมีปล่อยวางวางเฉย สบายมาก หรือถ้า เรามีความทุกข์กายทุกข์ใจ บางครั้งเกิดขึ้น มีเรื่องราวเกิดขึ้น อย่าไปให้เกิดขึ้นนานละ โดยเฉพาะ เรื่องด้านจิตใจ ความทุกข์ใจก็เป็นโทสะอกุศล จะปล่อยให้มันเกิดอกุศลทำไม ต้องรักตัวเอง ต้องรักตัวเอง เราไม่ต้องให้เกิดความเสียใจ ทุกข์ใจอะไรละ ถ้าทุกข์กายเป็นไงบ้าง ก็ยอมรับสังขารทุกข์ มันหลีไม่ได้ บังคับบัญชาไม่ได้ ก็มาแสดงให้เราเห็นสัจธรรม เห็นไหม แสดงให้เราเห็นสัจธรรม ความจริงแล้วก็ต้องยอมรับ สรุปแล้วก็โลกธรรม แปดประการที่ดีสี่ประการที่ไม่ดีสี่ประการ เกิดขึ้นก็ชั่วคราวชั่วขณะ แต่มันก็ผ่านไป ก็ โลกธรรมดีๆเกิดขึ้น อย่าไปลืมตัวใช้โอกาสของเรา ก็สร้างคุณงามความดีเจริญยิ่งขึ้นไป ถ้าเจอโลกธรรมที่ไม่ดี เราก็คิดพิจารณา สัจธรรมความเป็นจริง ไม่ต้องเกิดความเสียใจอะไรละ อย่าเกิดความทุกข์กายอย่าให้เกิดความทุกข์ใจ เราก็เรียนรู้จากประสบการณ์ของเรา แล้วก็ให้เห็นทุกข์มากๆเราจะมีจิตใจอยากจะพ้นทุกข์ นั่นแหละเราก็ปฏิบัติธรรมทุกอย่างเป็นธรรมะ ในชีวิตประจำวันของเรา เราก็ได้เห็นได้ยินได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสโดยเฉพาะเราได้เห็นได้ยิน ทุกอย่างทุกวันทุกวัน เราก็เรียนรู้ จาก ตาเรียนรู้จากหู อะไรนะมหาลัยของโลกนั่นแหละ เราก็อยู่ในมหาลัยของโลกทุกวันถ้าเรารู้จักเรียนรู้ ได้กำไรชีวิต ได้ความรู้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ให้ มีปัญญา ให้มีความอดทนให้รู้จักปล่อยวาง ให้รู้จักใช้ชีวิตของตน ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น ทางโลกและทางธรรมท่านทั้งหลายรู้ถึงสัจธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานกันทุกๆท่านเถิด တော်မိုက်ကပါမေးတယ်ဆိုတော့ သူကစိတ်ကောင်းနှလုံးကောင်းနဲ့ထားပါတယ်တခါတခါကျတော့ အနှောက်အယှက်တွေဝင်လာပြီးတော့စိတ်ဆင်းရဲမှုတွေခံစားရတယ်တဲ့။ဒါဘာလဲဆိုတော့လောကဓံတရားလို့ခေါ်ပါတယ်။နောက်ကောင်းတဲ့လောကဓံရှိတယ်မကောင်းတဲ့လောကဓံရှိတယ်။လောက သုံးဆယ့်တစ်ဘုံမှာရှိနေကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သတ္တဝါတိုင်း ဒါကြုံတွေ့ရတဲ့ တရားပါပဲ။ဒါသာမန်တို့မဆိုတာနဲ့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးမှလည်းပဲ မကောင်းတဲ့လောကဓံတွေတွေ့ကြုံရသေးတာပဲ။အဓိကတော့ ကောင်းတဲ့လောကဓံတွေ့ကြုံရတဲ့အခါမှာ မိမိရဲ့ဘဝကိုမေ့မနေဖို့ ရရှိတဲ့အခွင့်အရေး ရှိတဲ့စည်းစိမ်ဥစ္စာရှိတဲ့ရာထူးဌာနန္တရ ရှိတဲ့အပေါင်းနဲ့မိတ်ဆွေတင်ဟာ ရှိတဲ့ ကိုယ်ချမ်းသာခြင်းစိတ်ချမ်းသာခြင်း အဲဒီကောင်းတဲ့အရာတွေကို အကျိုးရှိရှိအသုံးချပြီးတော့နေကြမယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဒါအင်မတန်တန်ဖိုးရှိလာပါတယ်။အဲကောင်းတဲ့လောကဓံတရားဆိုတာအမြဲတမ်းတစ်သက်လုံးရှိနေမှာမဟုတ်ပါဘူး။ဒါယာယီခဏပါပဲ။ဒါကြောင့် ကောင်းတဲ့လောကဓံတွေ့ကြုံရတဲ့အခါမှာ အခွင့်ကောင်းအခါကောင်းတခု အသိအမှတ်ပြုပြီးတော့လုပ်သင့်လုပ်ထိုက်တဲ့ဟာတွေ မိမိအတွက် မိသားစုအတွက် မိဘဆွေမျိုးများအတွက် ဒါ လောကအတွက်အကျိုးရှိအောင်ဒါသုံးချအောင်ပေါ့။မကောင်းတဲ့လောကဓံတွေ့ကြုံရတဲ့အခါကျတော့လေဝမ်းနည်းပဲလည်းရှိနေဖို့မလိုပါဘူး။ဒါအမှန်တရားကိုလက်ကိုင်ထားပြီးတော့ဆင်ခြင်သုံးသပ်မှုဆက်ရှိရတယ်။လောကကြီးမှာအမြဲမှမြဲနေတာမရှိပါဘူး။ကောင်းတယ်မကောင်းတယ်ဆိုတာသစ္စာတရားပါပဲ။အဲ့တော့မကောင်းတဲ့အရာတွေတွေ့ကြုံရတဲ့အခါကျတော့ဒါသည်းခံမှုဆိုတာရှိရတယ်။အဲ့ဒါခန္တီပါရမီဖြည့်ခြင်းဆည်းပူးဝင်ရတယ်ပေါ့။မိမိရဲ့စိတ်ထဲမှာဒီဝမ်းနည်းပဲလည်းမဖြစ်ပဲနဲ့ဒါစင်ရလို့ဥပေက္ခာပြုမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဥပေက္ခာပါရမီလည်းဖြည့်ခြင်းဆည်းပူးရမိပါတယ်။မိမိဘဝမှာဒါမကောင်းတဲ့အရာတွေ့ကြုံရတဲ့အခါမှာသင်ခန်းစာယူပြီးတော့ဒါမိမိဘဝကိုကောင်းတဲ့ကောင်းအောင်ပြုပြင်ပေးကြရတာပေါ့။နေ့စဉ်နဲ့အမျှဒီလောကကြီးဆိုတာကဘဝတက္ကသိုလ်တစ်ခုပါပဲ။နေ့စဉ်နဲ့အမျှမြင်နေရတယ်ကြားနေရတယ်မြင်နေရတယ်ကြားနေရတဲ့အရာတွေအချိန်တွေအကုန်လုံးပေါ်မှာသုံးသပ်မှုပြုပြီးတော့နေမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မိမိတို့အဖို့မှာဒါပညာတွေနေ့တိုင်းရပြီးတော့နေပါတယ်။ဒါတက္ကသိုလ်ကျောင်းတက်စရာမလိုပါ။ဒါဘဝတက္ကသိုလ်ပါပဲ။ဒါကြောင့်နေ့စဉ်နဲ့အမျှမြင်ရကြားရတဲ့အရာမှန်သမျှအပေါ်မှာတရားသဘောနဲ့ဆင်ခြင်သုံးသပ်ပြီးတော့မမြဲတဲ့သဘောအစိုးမရတဲ့သဘောတွေကိုသိပြီးတော့ဒါမိမိတို့လုပ်သင့်လုပ်ထိုက်တဲ့အရာတွေလုပ်ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျန်းမာတော့ဒါအကျိုးရှိအောင်လုပ်ရတာပေါ့။လူသားအများအားကျန်းမာပြီးတော့နေတာမဟုတ်ပါဘူး။ကျန်းမာတဲ့ချိန်ခါကာလမှာဒါအကျိုးရှိအောင်ဒါသုံးချရတာပေါ့။ဒါကြောင့်မို့လို့ဘယ်လောကဓံတရားနဲ့ကြုံရကြုံရပေါ့။ကောင်းတဲ့လောကဓံတွေ့ကြုံရတဲ့အခါမှာလည်းဘဝကိုမမေ့ဖို့ရှိတဲ့ခွင့်ရည်တွေကိုအကျိုးရှိအောင်သုံးချဖို့မကောင်းတဲ့လောကဓံတရားတွေ့ကြုံရတဲ့အခါမှာဝမ်းနည်းပဲလည်းမဖြစ်ဖို့ဘဝသင်ခန်းစာယူပြီးတော့ပြုပြင်တဲ့နာပြုပြင်ပြီးတော့ဒုက္ခကိုများများမြင်ပြီးတော့ကုသိုလ်တရားတွေများတဲ့များပွားများအားထုတ်သွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်လိုလောကဓံပဲကြုံကြုံပေါ့မိမိအတွက်အမျက်ထွက်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့ဒါလောကသဘာဝကိုအမှန်တိုင်းသိမြင်ပြီးတော့ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးညွှန်ကြားတင်ပြဆုံးမဩဝါဒပေးထားတဲ့အတိုင်းပေါ့လိုက်နာကျင့်ကြံကြိုးကိုအားထုတ်နိုင်ပြီးတော့ကမိမိတို့မျှော်မှန်းထားတဲ့ လောကီလောကုတ္တရာကောင်းကျိုးတရားတွေပေါင်းနေနဲ့ပြည့်စုံကြပြီးတော့ ဒုက္ခခပ်သိမ်းကင်းငြိမ်းအမှန်မြတ်နိဗ္ဗာန်ကို လွယ်လွယ်ကူကူချမ်းချမ်းသာသာနဲ့ရရှိခံစားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အต่อไปจะได้กรวดน้ำรับพรกันนะ ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังสพเพสังอุปกปติ อิเชตังปริตังตุมังขิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง ปะลัง
วันตุสัพพะ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสตาสุติภวันตุเต